สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เอ่อ วันนี้มาดูวิธีการง่ายๆในการเพิ่ม Account เอ่อ Google นะคะ ในอุปกรณ์ Android ของเรานะคะ ดิฉันเองเป็นบล็อกเกอร์ ดังนั้นก็จะมี Account ของ Google เยอะแยะเต็มไปหมดเลย วันนี้ก็เลยเอาวิธีการในการ add add บัญชีหรือ Account Google เนี่ยในอุปกรณ์ Android หลายๆ ได้หลายๆ Account นะคะ ขั้นตอนแรกคุณต้องไปที่แอปนะ ไปที่เอ่อ setting อยู่ไหนเอ่ย setting นะคะ คลิกไปที่ setting ต่อจากนั้นเลื่อนลงมาเรื่อยๆ หาเมนู Account ค่ะ เจอแล้ว Account ตัวนี้นะคะ เข้าไปที่ Account ได้เลย ไปหลังจากนั้นนะคะ ก็มาที่ Add Account นะคะ Add Account แล้วก็เลือกเป็น Google นะคะ เราจะ Add Account ของ Google เราก็ต้องเพิ่มตัวนี้เข้าไปหลังจากนั้นนะคะก็ใส่ Gmail แล้วก็รหัสผ่านลงไปได้เลยค่ะ เอ่อ อยู่ไหนเนาะ คอม คลิก next ค่ะ อ่ะ next นะคะ เอ่อ โอ้ Gmail ลืมลืมผิดเติม Gmail ลงไป next หลังจากนั้นก็ใส่ password ค่ะ ดิฉันก็จำไม่ค่อยได้นะ password อะไรเนี่ย โอเค กด accept รอแป๊บแป๊บเอาละจะใส่รายละเอียดของบัตรเครดิต บัตรเดบิตหรือเปล่า จะใช้ เอ เอส Building หรือเปล่า ไม่อะค่ะ No thanks กด continue โอเค ก็เป็นการเพิ่ม Account Google แล้วไปเข้าไปดูหน่อยปึ๊บ อ่ะดิฉันก็จะมี Account ของ Google เพิ่มแล้ว เมื่อกี้เป็น อัปสราสองศูนย์หนึ่งสอง นะคะ นี่เป็นวิธีการในการเพิ่ม Account Google ในอุปกรณ์ Android ของคุณนะคะ คุณสามารถเพิ่มได้หลาย Account เลยทีเดียว ค่ะ เป็นวิธีการง่ายๆสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ